ทุกคนเคยเป็นกันปะ ที่ว่าอยู่ๆก็รู้สึกเบื่อ รู้สึกหงุดหงิดคนของตัวเองโดยไม่มีเหตุผล
บี ไปเล่นเกมกัน
อืม ไปเล่นก็ได้ค่ะ แต่เขาขอไปเกมเดียวนะ เธอกดเลยค่ะ ใช่ค่ะทุกคน คือตอนเนี้ยใบเบื่อ เบื่อมากมากๆ ขอโทษที่ต้องพูดตรงๆแบบนี้ แต่ใบรู้สึกรำคาญทุกครั้งที่เขาอยู่ใกล้ หงุดหงิดทุกครั้งที่เขาแกล้ง ไม่รู้ดิ คือมันแบบ คือมันไม่เหมือนแต่ก่อนอะไม่ว่ามาร์กจะทำอะไร คือมันรู้สึกไม่โอเคไปหมดซะทุกอย่างเลยอะชอบติดเล่น ชอบแกล้ง จนน่ารำคาญ เคยพูดไปแล้วนะ บอกไปตั้งหลายครั้ง ก็คือไม่ฟังเลย ความรู้สึกมันไม่เหมือนเดิมแล้วอะทุกคน ดูดิ เราก็ตามอยู่ได้ จะตามอะไรนักหนาก็ไม่รู้ ทำไมไม่ไปเล่นไปวิ่งกับไอ้แมวบ้างอะตามมาเราก็เซ้าซี้อยู่ได้ เนี่ยทุกคนดูดิ ก็เป็นซะแบบเนี้ยก็ชอบแกล้งอยู่ได้ เอาจริงๆใบรู้สึกไม่เหมือนเดิมแล้วทุกคน เอาตรงๆเลย แล้วการที่ใบออกมาทำคลิปคลิปนี้ ก็คืออยากจะให้ทุกคนรู้ค่ะ ว่ามันไม่เหมือนเดิมแล้วนะใบกับมาร์กอะเราก็อยากให้ทุกคนเข้าใจในมุมของใบด้วย แค่นั้นเลยค่ะ
เธอเป็นอะไรหรือเปล่า ดูเหมือนไม่อยากเล่นเลย
อืม พอดีเบื่อเบื่อ
เบื่ออะไรบอกเขาได้ไหมคะ
ไม่รู้สิ เขาสับสนอะ
สับสน เรื่องอะไร เธอมีอะไรบอกเขาได้นะ
ก็บอกว่าเบื่อไง ขอโทษนะ แต่เขาอยากเลิกอะเราเลิกกันเถอะ ถ้าเธอมาเห็นคลิปนี้ เขาขอโทษอีกครั้งนะ ขอโทษจริงๆ แต่ว่าเขาก็ต้องซื่อสัตย์กับความรู้สึกตัวเองอะขอโทษอีกครั้งค่ะ